จนทำเอาหนุ่มป๋อเนี่ยต้องออกมาโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมนะคะหลายๆคนมองว่าข้อความนี้จะเป็นการตัดพ้อหรือเปล่าเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ถูกกระแสโจมตีอย่างหนักสำหรับละครรีเมคจากช่องน้อยสี จนพระเอกของเรื่องอย่างป๋อณัฐวุฒิต้องออกมาโพสต์ภาพและข้อความให้กำลังใจลงในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเจ้าตัวยอมรับว่าอยากให้กำลังใจทีมงานในละครเรื่องนี้ แม้ตัวเองจะไม่ได้โดนวิจารณ์หนัก แต่ก็เห็นใจนักแสดงคนอื่นๆ โดยเฉพาะสาวแยมที่ถูกติอย่างมาก และมองว่าปีนี้ละครที่เล่นถูกคอมเมนต์แรงอาจเป็นเพราะปีชง ก่อนจะวอนขอให้มือคีย์บอร์ดทั้งหลาย ใช้คำที่สุภาพในการแสดงความคิดเห็นค่ะ
ช่วงแรกเขายังไม่ดีพูดเลย นะครับแยมต้องขอโทษนะครับขอโทษคือช่วงแรกยังไม่ดีเพราะว่าหนึ่งน้องมีอาการเกร็งน้องมีอาการแบบไม่มั่นใจไม่ แล้วทีมงานก็ลุมเราก็ช่วยช่วยช่วยผมว่าพอเข้ากลางๆเรื่องครับคุณจะได้เห็นพัฒนาการของแยมแน่นอนให้โอกาสเขาน้องอีกนิดนึงครับก็เด็กอายุเขา19 ปีแล้วเขาเหมือนแบบว่า ให้เขาเดินหน่อยอ่ะไม่ต้องเอาให้ตายขนาดนี้ก็ได้อะไรเรื่องที่แล้วพี่โดนเอง หลังๆนี่รู้สึกปีนี้ชงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอปีขานชงใช่ไหมแต่ละคอมเมนต์เดี๋ยวนี้ สะเทือนใจทุกคอมเมนต์เลย คือนึกออกไหม คือคุณไม่ต้องไปวัดหรอกว่าคอมเมนต์ไหน ภาษาที่ใช้วิธีการห้ำหั่นนี่มันโหดมากละครที่เราทำอ่ะเราทำเพื่อสร้างความสุขให้กับคนนะถูกใจไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรการเป็นผู้ชนะทางการตลาดหรือการเป็นผู้แพ้ก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องเหยียบย่ำกันขนาดนั้นก็ได้
ส่วนเรื่องที่นักแสดงหนุ่มลงทุนซื้อต้นไม้เข้าบ้านราคาหลักแสนนั้น เจ้าตัวบอกว่าเป็นความชอบส่วนตัว โดยทุกต้นในบ้านมีอายุ100 กว่าปีขึ้นไป ซึ่งใช้ความพยายามในการตามหาอย่างมาก ด้านภรรยาสาวเอพรทิพย์ก็แอบแซวว่าที่ไม่ยอมควักเงินซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้เธอ เป็นเพราะทุ่มไปกับต้นไม้ซะหมดค่ะ
ต้นไม้ตอนนี้มี 3-4 ต้น ก็ประมาณหนึ่งครับ พี่เอ๋ถึงก็บอกว่า มันไม่ซื้อกระเป๋า มันไม่ซื้อกระเป๋าเพราะเรื่องนี้นี่เอง
แพงสุดนี่ถึงเป็นล้านได้ไหมคะ
อุ้ยไม่ถึงครับไม่ถึงหลักแสนครับหลักแสนครับ